โย่สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะกลับไปเยือนดินแดนแห่งความทรงจำที่ไม่ได้มีการอัปเดตเลยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ความทรงจำเก่าๆ กับการมาเล่นเกม Blox Fruits ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ขอโทษที่ปล่อยให้รอนาน แต่เชื่อว่าหลายคนคงรู้ รู้ว่าอะไร ใช่เลย เกมมันไม่อัปเดต เกมมันไม่อัปเดต จะเล่นยังไง จริงไหม ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ผมชอบเล่นเกมมาก จนลูกและภรรยาจะพาไปเลิกเกมที่วัดถ้ำกระบอก No ไม่จริง อันที่จริงแล้วที่หายไป เพราะว่าไปหาเงิน เพราะมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเทอมลูก ค่านู่นค่านี่ นั่นเพราะยังไม่ดัง คนตามไม่เยอะ รายได้จากการเล่นเกมหรือสตรีมไม่มี ถ้าน้องๆคอยกดไลค์กดติดตาม ก็จะมีกำลังใจในการกลับมาทำคลิปอีกครั้ง <laughs> แต่โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังไม่กด unsub ของพี่ทิ้งไป <laughs> น้ำตาที่ไหล ตอนนี้ยอดคนดูและยอด sub ยังไม่เปรี้ยงป้าง แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะกลับมาลุยกันใหม่ เพราะรอบนี้จะตั้งใจทำคลิป โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย ไม่ได้ขอให้ทุกคนมา support แค่ขอได้ใจทุกคนก็พอ แล้วเจอกัน